จากการที่มีการสั่งเจ้าหน้าที่ให้ออกตามล่าเสืออย่างขนานหนักในเขตภาคตะวันออกเมื่อคราวครั้งสมัยก่อนทำให้เสือที่มีอยู่ถูกฆ่าตายไปมากมายเพียงเพราะต้องการจะล่าเสือสมิงสองผัวเมียที่มีข่าวว่าหนีตายจากการถูกล่าเข้ามาในเขตนั้นโดยที่มีการออกตามล่าเสือไม่มีใครรู้ว่าเสือที่ถูกฆ่าตายไปมากมายนั้นจะเป็นเสือสมิงจริงๆหรือไม่เพราะไม่มีใครสามารถที่จะยืนยันได้แม้แต่คนเดียวแต่กระนั้นแล้วผืนป่าที่ยังมีอยู่มากมายในสมัยก่อนก็ยังมีเสือที่เล็ดลอดหนีตายจากการถูกล่าไปจำนวนหนึ่งหลบซ่อนตัวหนีลนลานเอาชีวิตรอดด้วยวิธีการต่างๆที่พอจะทำได้ที่ยังมีป่าอยู่อีกหลายๆที่ที่เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่กล้าเข้าไปก็เลยมีการสั่งให้หาตัวพรานที่มีความชำนาญในพื้นที่ป่าแถบนั้นๆเข้าไปเป็นผู้นำทางให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนั่นก็ยิ่งทำให้เสือต้องถูกไล่ล่าจนเกือบจะหมดไปจากพื้นที่ที่หนีรอดคมกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ไปได้และบาดเจ็บ ยิ่งสร้างความแค้นเคืองดุร้ายให้กับพวกมันมากเข้าไปอีก ตลอดเวลาที่มีคำสั่งให้ออกตามล่าเสือไปจากป่าให้หมด ยังไม่เคยมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหรือว่าล้มตายเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว แต่เมื่อมีการบีบและตีวงแคบเข้าไปเรื่อยๆในผืนป่ายิ่งทำให้เสือที่จนตอกและมีความอาฆาตแค้นเริ่มจะดักฆ่าเจ้าหน้าที่ตายบ้างหลายครั้งหลายหนในช่วงเวลาเกือบเดือนที่ยังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าไปปฏิบัติภารกิจแต่ไม่สามารถที่จะฆ่าเสือตัวนั้นได้เพราะว่ามันเกิดจากความประมาทของเจ้าหน้าที่ที่ไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็เลยแยกย้ายกันออกไป2คนบ้าง3คนบ้าง ถูกเสือดักขย่ำเข้าก็วิ่งหนีกันกระเจิง คนที่เป็นเหยื่อก็ถูกลากเอาไปกินและทิ้งเศษซากที่เหลือเอาไว้ให้ดูต่างหน้าเพราะว่ามีทั้งเสือที่ถูกตามล่าและหิวโซบางตัวก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยและที่ยิ่งน่ากลัวมากไปกว่านั้นก็คือดันไปเจอเข้ากับเสือสมิงจริงๆเข้าโดยที่ไม่มีใครรู้แม้แต่พรานที่นำทางเจ้าหน้าที่หลายกลุ่มได้พบเจอเข้ากับหญิงชาวบ้านโดยผืนป่านั้นครอบคลุมออกไปหลายพื้นที่ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นชาวบ้านที่ไหนเดินอยู่ตามป่าลึกเหมือนกับชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าทั่วๆไป แต่ว่าช่วงเวลานั้นมีการประกาศให้รู้กันจนทั่วแล้วว่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตามล่าเสือที่มีอยู่ตามผืนป่าเจ้าหน้าที่ที่รอดตายกลับมาจากการถูกเสือดักขย่ำตายหลายรายก็บอกตรงกันว่าจะพบเห็นหญิงสาวชาวบ้านก่อนเสมอก่อนที่จู่ๆจะมีเสือลายพาดกรโผล่ออกมาจากทิศทางไหนก็ไม่ทราบเมื่อมองหาหญิงชาวบ้านนั่นก็ได้หายตัวไปแล้วด้วยก็เลยได้แต่วิ่งหนีเอาตัวรอดและจากลักษณะของหญิงชาวบ้านตามที่เจ้าหน้าที่หลายรายบอกดันคล้ายๆกันเข้าไปอีกก็เลยสรุปกันว่านางหญิงชาวบ้านนั่นก็คือเสือสมิงแน่ๆหากว่าใช่ต้องฆ่ามันให้ได้สำเร็จก็จะสิ้นสุดภารกิจในครั้งนั้นทันทีและมันก็เป็นไปอย่างที่พรานนำทางและเจ้าหน้าที่ได้คาดคิดกันไว้ หญิงสาวชาวบ้านนั่นเป็นเสือสมิงจริงๆแต่จะใช่เสือสมิงที่ตามล่ากันอยู่นั้นหรือไม่ก็ไม่มีใครที่จะบอกได้เพราะว่าเห็นมันเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นหลังจากที่มีการสั่งให้ระวังตัวกันมากขึ้นจับกลุ่มและห้ามแยกออกจากกันเด็ดขาด ทำให้นางเสือสมิงนั่นไม่มีโอกาสเล่นงานทีเผลอเจ้าหน้าที่ได้อีกจนสุดท้ายแล้วมันต้องออกมาเผชิญหน้ากันในที่สุดเจ้าหน้าที่กลุ่มที่ประจันหน้ากันจะๆกับเสือสมิงครั้งแรกมีอยู่ด้วยกัน7 คน หญิงชาวบ้านตามลักษณะที่ได้บอกกันเอาไว้ก่อนก็ออกมายืนขวางทางเอาไว้ท่าทางบ่งบอกว่าไม่เป็นมิตรอย่างมาก จ้องเขม็งตาขวางท่าทางโกรธแค้นสุดขีดสังเกตที่ขาเหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยคงจะเคยถูกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ไปบ้างแล้วแต่ยังไม่มีใครกล้ายิงเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะใช่เสือสมิงหรือไม่เกรงว่าจะเป็นชาวบ้านจริงๆเข้า การที่ลังเลแบบนั้นก็เลยเป็นโอกาสให้มันได้พุ่งกระโจนเข้าหาก่อนหญิงสาวนั้นมีความรวดเร็วผิดมนุษย์มนาไปมากก่อนที่ร่างที่กระโจนเข้ามานั่นมันจะกลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปอย่างรวดเร็ว พุ่งกระโจนเข้าขย่ำเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ที่สุดที่ไม่ทันที่จะทำอะไรและไม่มีแม้โอกาสที่จะยิงมันเพราะว่ามันอยู่ใกล้เกินไปถูกขย่ำตายไปทีละคนที่ตั้งตัวและมีโอกาสหนีได้ก็วิ่งหนีกันสุดชีวิตจนรอดตายออกมาได้ 2-3 คนวิ่งมาเจอกับกลุ่มเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มที่มีอยู่10 กว่านายก็เลยต้องสมทบกันย้อนกลับไปอีกเมื่อย้อนกลับไปจนถึงจุดที่เกิดเหตุก็ไม่เห็นนางเสือสมิงนั่นแล้วเหลือเพียงแต่ร่างเจ้าหน้าที่ที่นอนตายกระจายกันอยู่ แต่ว่ามันทิ้งร่องรอยเท้าเอาไว้บอกให้รู้ว่ามันหนีไปทางไหนก็เลยต้องรีบตามกันไปติดๆจากจุดที่เจ้าหน้าที่ตายลึกเข้าไปเกือบกิโลเมตรก็มองเห็นว่ามีถ้ำเล็กๆอยู่ที่ตีนเขา ยิ่งเข้าไปใกล้ก็เห็นว่ามันไม่เชิงจะเป็นถ้ำเท่าไรนักแต่ว่าลึกพอที่จะกันแดดกันฝนได้ยิ่งเข้าไปใกล้ก็เหมือนว่าจะเห็นหญิงนางนั้นที่ได้บอกกันเอาไว้นั่งอยู่ในนั้นด้วยใกล้ๆกันก็ยังมีร่างของเสืออีกร่างหนึ่งที่นอนอยู่แต่จากสภาพที่เห็นเหมือนว่ามันจะตายไปแล้วเพราะเห็นว่ามีมดมีแมลงตอมกันในหึงไปหมด จนหญิงนางนั้นได้ยินเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ที่ย่องเข้าไปก็หันขวับมามองทางเจ้าหน้าที่ด้วยดวงตาแดงก่ำแยกเขี้ยวร้องคำรามขู่ลั่นก่อนที่นางจะลุกพรวดพลาดกระโจนเข้าหากลุ่มของเจ้าหน้าที่ร่างที่เห็นว่าเป็นคนนั่นก็เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อนทันทีเช่นกัน เสียงปืนก็ระเบิดตูมตามขึ้นแทบจะไม่ต้องมีใครสั่ง กลุ่มเจ้าหน้าที่แตกกันออกไปคนละทิศละทางแต่บางรายก็ยังช้ากว่ากรงเล็บและคมเขี้ยวของมันถูกกัดกระชากเหวี่ยงกระเด็นกันไปมา กระสุนหลายนัดของเจ้าหน้าที่ที่พุ่งเข้าไปที่ร่างของนางเสือสมิงนั้นยังไม่สามารถที่จะหยุดความบ้าคลั่งของนางได้ทั้งที่เลือดนั้นแดงฉานไปทั้งร่างท่ามกลางเสียงปืนที่ดังระงม มันก็ยังคงพุ่งเข้าขย่ำเจ้าหน้าที่ที่ใกล้ที่สุดไม่ยอมเลิกลาและยิ่งบ้าเลือดหนักเข้าไปอีกจนเจ้าหน้าที่นั้นล้มตายไปทีละคนสองคนจนถูกปืนเข้าไปหลายนัดก็เหมือนกับว่ามันจะเริ่มหมดฤทธิ์ลงและเริ่มถอยล่นกลับไปที่ร่างของเสืออีกตัวที่นอนอยู่ในชะง่อนหินนั่นหมดเรี่ยวแรงนอนฟุบอยู่ใกล้ๆกันเจ้าหน้าที่ที่ตามเข้าไปใกล้ก็พากันหยุดยิงจ้องมองกันอย่างไม่กระพริบตานางเสือสมิงกับเสือตัวที่ตายนั่นดูท่าแล้วน่าจะเป็นผัวเมียกันและน่าจะถูกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะหนีมาตายอยู่ที่นี่ด้วยเหตุนี้ก็เลยได้สร้างความแค้นเคืองให้กับนางเสือสมิงนี่เป็นอย่างมาก จนยอมตายและไม่ยอมหนีไปไหนก่อนที่จะมีเสียงร้องคำรามเฮือกสุดท้ายดังขึ้นร่างของนางเสือสมิงก็ค่อยๆฟุบหน้า ขาดใจตายในที่สุดหลังจากที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันจัดการฆ่านางเสือสมิงนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีใครสามารถชี้ชัดได้ว่า จะเป็นเสือสมิงสองผัวเมียจริงๆตามที่ออกตามล่ากันหรือไม่แต่หลังจากที่ฆ่านางเสือสมิงนั่นตายเรียบร้อยแล้วผ่านไปเป็นเดือนก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นและไม่มีใครได้พบเห็นว่าจะมีเสือหลงเหลืออยู่แม้แต่ตัวเดียวตามผืนป่าเจ้าหน้าที่จึงยอมถอนกำลังกลับเพราะคิดว่าคงจะไม่มีเสืออยู่ในพื้นที่ป่าแถบนั้นแล้วเมื่อวันเวลาผ่านไปหลังจากเหตุการณ์นั้นในพื้นที่ป่าเขตภาคตะวันออกก็ไม่มีเสือหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่ตัวเดียว นับแต่นั้นมา